แล้วตอนนี้นะคะนุช แอล พี เอ็ม ค่ะก็ได้มาอยู่ในห้องอัดเสียงนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมีสมาชิกน้องใหม่อยู่สองคนด้วยกันนะคะ คนแรกเลยนะคะก็จะเป็นหนุ่มหล่อค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงจะต้องได้เห็นหน้าค่าตาบ้างแป๊บๆในซิงเกิลล่าสุดของเรานะคะนั่นก็คือเพลงสาธุจ้าสาธุสาธุสาธุนี่แหละค่ะนะที่เขามาร้องในเวอร์ชั่นของอีสานนั่นเองนะคะภาคอีสานค่ะ เรียกได้ว่าแย่งซีนหลายๆคนอย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะสไตล์การเต้นของเขาหลายๆคนก็เลยถูกถามกันเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวนะคะว่าอยากจะให้พ่อหนุ่มคนนี้ร้องเพลงเป็นซิงเกิลเดี่ยวๆกับเขาบ้าง แอล พี เอ็ม จัดให้ตามคำขอเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะนุช แอล พี เอ็ม ก็ได้มาอยู่กับหลานหนุ่ย แอล พี เอ็ม นั่นเองสวัสดีจ้าหลานหนุ่ยจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ญาติโยมศรัทธาเลื่อมใส เป็นที่พักพึ่งพิงทางใจ ขออวยพรให้ทุกท่านมีชัยเดินยกมือขึ้นไว้ เด้อสาธุสาธุ
หลานหนุ่ยแอล
ครับผม
พี เอ็มนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้มาแบบว่าได้ร้องเดี่ยวๆกับเขารู้สึกไงบ้าง
ครับ วันนี้ก็รู้สึกรู้สึก เป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ที่
อ่าฮะ
แอล พี เอ็ม นำโดย เอ็ม เจ แล้วก็
ค่ะ
อ่าทีมงานของ แอล พี เอ็ม นะครับให้เกียรติหลานหนุ่ยนะครับก็ก็ก็ถือว่า
ค่ะ เออ
เอ่อดีนะครับผมรู้สึกดีมากเลยนะครับ
ได้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราก็ได้มีการแบบว่าทำบุญกันด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินหรือว่าน้องๆพี่ๆที่ได้มาร่วมร้องเพลงในอัลบั้มแต่ละอัลบั้มของ
ฮะ
แอล พี เอ็ม เนี่ยก็คือก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่ารถค่าเดินทางไม่มีอะไรเลยคือเรามาช่วยกันด้วยใจจริงๆนะคะ
อ่า ถูกต้องครับ ใช่ครับวันนี้ผมก็ยืมตังค์ข้างๆบ้านมาร้อยหนึ่งใช่ครับ
เอาตายละเหรอคะงั้นก็ไปไปทวงที่ไผ่ ไปทวงที่ไผ่ดีละ <laughs> เอาอย่างนี้เดี๋ยวมาถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่าเออวันนี้ได้เตรียมตัวเข้าห้องอัด
<laughs> ครับผม ฮะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ ร้องแต่เตรียมตัวกำลังจะเข้าแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับตอนนี้ก็ เวลาประเทศไทยนะครับก็
เอาตายแล้ว
ห้าทุ่มห้าทุ่มเป๊ะเลย
โอ้โห
เป๊ะเลย
เรียกได้ว่ามารอกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียว
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> นะคะ
ผมเป็นคนที่มาก่อนเวลา
นี่เอาอย่างนี้หลานหนุ่ยเออในฐานะที่พี่นุชนะ
ครับผม
แอล พีเอ็ม
ฮะ
เนี่ยเป็นศิลปินรุ่นพี่เดี๋ยวพี่จะมีคำแนะนำว่าวิธีการร้องสไตล์การร้องการเอื้อนเสียงการแบบว่ามีลูกคงลูกคอจะทำยังไงเดี๋ยวพี่นุชแนะนำ
ครับผม อืม สักสักนิดหนึ่งได้ไหม
โอ้ยตายแล้วไม่ต้องเดี๋ยวเราไปซ้อมกันหลังไมค์
อ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ยอยากฟังสักนิดนึงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
อะอะไรนะท่อนที่แหลงตายอะแหลงตายอะ
อ๋อ
แหลงแหลงตายอะ
ร้องว่า
สาธุจ้า
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะตามหลานหนุ่ยไปนะคะว่าเวลาที่เขาอัด
ครับ
เอ่อเพลงในอัลบั้มที่เป็นเพลงเดี่ยวชื่อเพลงว่าอะไรนะหลานหนุ่ย
อย่าบอกว่าบอกมีไผ
อ๋ออย่าบอกว่าบอกมีผอยจะเป็นอย่างไรจะม่วนหรือว่าจะสนุกสนานเอ๊ะมันเป็นเพลงช้านี่
ครับผม เพลงนี้เป็นมันเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงอารมณ์อะครับคือมันจะตอบสนองคนที่เรื่องของเรื่องของเรื่องก็คือว่าอ่าประมาณว่า
อ๋อ
ตัวเรื่องคนคนเนี้ยนะครับ
อ่าฮะ
นามว่านะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับจะจะมาจะมารักเรา
เป็นไผ อ่า
นะครับจะพอรักเรารักกันไปรักกันมาแล้วก็ซ่อนใครอยู่ก็ไม่รู้นะฮะประมาณนั้นนะครับแต่ใช่
อ๋อคือเขาก็แอบมีคนอื่น
แต่แต่พอเราถามดูแล้วเนี่ยนะครับเฮ้ยมีคนจริงหรือเปล่าคุณมีจริงไหมเขาก็ยังไม่ยอมตอบไม่มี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 อะไรประมาณนั้นนะ
แต่เขาก็บอกว่าไม่มี อ๋อแต่สรุปพอเรามารู้ทีหลัง
ใช่ครับ
ว่ามีแล้วเราทำยังไงเราเสียใจ
ใช่ เราก็
เราเลิกไหม
เราไม่เลิกครับ
อ้าว
<laughs> พูดเล่น คนอย่างผมนะครับเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว
อ่า นี
แต่ถ้าใครที่มีแล้วเนี่ย
่ อ่าฮะ
ก็ปล่อยเขาไป
ก็ผ่านเข้าไปนะคะอ่ะ
ใช่ครับไปเดินเดินไปตามทางของเขา
บทสรุปของเพลงนี้จะเป็นอย่าง
แม่นอยู่ว่าฮักแม่นอยู่ว่าซอบแต่ตอบอ้ายได้บ่ต่ออ้าย เพราะ ซอบ แม่นอยู่ว่าซอบ แม่นอยู่ว่าฮักแม่นอยู่ว่าซอบแต่ตอบอ้ายได้บ่เพราะอ้ายก็มีหัวใจเนาะบอกอ้ายได้บ่ว่าเจ้านั้นซ่อนไผ ซ่อนไผ ซ่อนไผ แม่นอยู่ว่าฮักแม่นอยู่ว่าซอบแต่ตอบอ้ายได้บ่เพราะอ้ายก็มีหัวใจเนาะบอกอ้ายได้บ่ว่าเจ้านั้นซ่อนไผ แม่นอยู่ว่าฮักแม่นอยู่ว่าซอบแต่ตอบอ้ายได้บ่ เพราะอ้ายก็มีหัวใจเนาะบอกอ้ายได้บ่ว่าเจ้านั้นซ่อนไผ เพราะหัวใจอ้ายนี้บ่แม่นของเล่นสาดไฟ เสียบปลั๊กเติมเต็มต่อได้เมื่อวันหัวใจอ้ายนั้นเริ่มอ่อนแหงก็แม่นอยู่ว่าฮักแต่ย้อนบ่มีผู้ใดสอบดอกถ้าเจ้าบ่มีคำตอบบ่หาทางออกให้กับ